ต่อไปนะครับ เราจะมาล่อกันครับ
สอกเลยบอลสอกเลย ยอมไหม
พี่ยอมไหม
ไม่ยอม
ผมยอมความมั่นใจคุณเท่าไหร่ครับ
ผม มั่นใจ ให้ 90% ครับ
90% ครับ
คุณเท่าไหร่ครับ
ครูเมฆมั่นใจเท่าไหร่ผมคูณเข้าไป10เลยครับ
โอ้โห ขิงว่ะ
ไอ้ดิวว่าไงไอ้ดิวเอาไอ้ดิวไปไอ้ดิวไปเอาไปโอ้โหน้อยไอ้ดิว
เฮ้ยตามออกอาการแล้วตามออกอาการแล้วตาม
นิ่งเด็กครับนิ่งเด็กเข้ามุม
เออ นับไป
ครูเมฆมั่นใจเท่าไหร่ผมคูณเข้าไป10เลยครับ
สวัสดีครับพวกผม นักแสดงจากอะไรนะซีรีส์
ซีรีส์อ้อมเกิด
อ้อมกอดบ้านเกิดเอ้ยจะเล่นมุกเหรอ
อ๋อ
ซีรีส์อ้อมกอดบ้านเกิดนะผม Kawaii ครับแล้วก็นี่ก็คือ
นัทวิลลี่ครับผม
นาเบลลี่แล้วก็
บอลกับนาทครับผม
เดี๋ยวเราจะรอแอนดิวมาอีกคนหนึ่งเนาะวันนี้นะครับเราก็จะมาทำ challenge ตีกัน ชกมวยกันอะไรประมาณนี้ครับ คือ ปอนเนี่ยจะยังไม่รู้ทักษะการชกมวยเท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะสอนน้องด้วยนะครับแล้วเราพอสอนเสร็จใช่ไหมเราก็จะมาตีกันลงนวมกันจริงๆเลย
วันนี้จะมาสิทธิ์ล้มครูครับ
เฮ้ยปากเก่งที่หายแล้วก็น็อตนะครับก็จะเป็นตีกันเหมือนกันแต่จะตีคู่กับแอนดิว
ใช่
ใช่ครับ
นั่นวะ
นี่
แอนเดลยังมาไม่ถึงครับผมติดธุระ
ประกบคู่ครับ
ประกบคู่ เหมือนล้างแค้นกันอะโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงกันเริ่มไปดูกันเลยครับไป
เน้นเน้น มัวแล้ว เฮ้ยเหม็นเต่า ปกติเป็นคนชอบแทงนะครับ
ไอ้ประยุทธ์ประยุทธ์
ประยุทธ์เหรอ
ประยุทธ์ โอ้โห
ดอกเดียวจัดการ
ป้อมป้อมป้อม
ป้อมเหรอ ป้อมเหรอ
ไม่หานนะครับ
ไม่รู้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 
ไปแล้วคนนี้
ต่อไปนะครับ เราจะมาล่อกันครับ
ล่ออะไร
ล่อเบา ล่อกัน โอเคครับ เราต้องทำอะไรบ้างครับอาจารย์
มา แต่รวมก่อนเคารพทุกคู่ต่อสู้ อ่ะขวาหนึ่งที่ ขวาหนึ่งที่ ขวามา ขวามาเราสะอาดเลยขวามาเอาหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เตะมา เออ
เฮ้ย เกือบอีกคิว
เตะ ขวามา ขวามา หนึ่งสอง สองมา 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 สองอันนี้ ดีมาก อุ้ยบัง บังเลย บังเลยเตะมา แรงๆ
เนี่ยมันกันนะเนี่ย
การจะตกดิ การจะตกดิ บ้ามา บ้ามา หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่
ไง
บ้ามา การจะตกดิ การจะตก การจะตกเตะมา การจะตกการจะตก บัง เตะมา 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 โอ้ย
ไม่กระโดดหลบแล้วเมื่อกี้
ว้าวคือจิตเองเลยอ่ะ
แล้วเหรอ
มามา ทีมา ทีมาทีมา นี่แห้งสมิวะ นี่แห้งสมิวะ
นี่ตรงนี้แหละ
ขอแรงแรง นี่ขอแรงแรง ทีมาทีมา บัง บัง มามา เบิ้ลสองที
เอาเลยครับผู้ชม
นี่ ขึ้นอยู่กับเวทีมวยปั้ม
เออ พอผ่านพอผ่าน
ไหว้ครูไหว้ครู
พอผ่านพอผ่านพอผ่าน
มุมดำนะครับ
ภาคพิภาค
เป็นในส่วนของ ปอนสิทธิ์อาร์ตร้อยหอนะครับผมส่วนในมุมขาวนะครับผม Kawaii San นะครับดูกันนะครับว่าวันนี้สิทธิ์จะล้างครูหรือเปล่า ยกที่หนึ่งนะครับ
เข้าจมูกนะ
มาดีๆลงมา มาดีๆยกขามา ยกขามา
มันไม่โดนแล้ววะ
ศอกเลยบอลศอกเลย โอ้โหตอนนี้นะครับลูกฝ่ายเดียวครับผม
โอ้พอแล้วพอแล้ว แอนดิวติดใครครับ
โอ้โหคุณนี่ครับช้าตลอดนะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ดังตับเลยเมื่อกี้ บอลจระเข้ฟาดหางต้องมาแล้ว
ไม่หลอกไม่หลอก
กลายเป็นมวยเถื่อนแล้วนะครับ
ยกขายกขา
ไปมาดิไปมาดิ
ยืนไปเจ้า
ว่าแต่มาล้าง อย่าออกจากการ อาจารย์อาไม่บอกว่าอย่าออกจากการ ตั้งการตั้งการเลย
ปล่อย ไปข้างหลังไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้ามา เดี๋ยวมา
โอ้บอลทำไมไม่ห้าวเหมือนตอนใส่กับนวมเลยอะ
เออรอจับเหรอรอจับเหรอ เฮ้ยเจาะยากเจาะยาก ตี ตีเหรอ ตีเหรอ อันนั้นสู้ค่ะ
มวยยกเดียวนะครับคู่นี้
เออเหรอใครหมดก่อนแพ้ ตีเหรอ ตี ตี ไม่ให้พักครับตีไปไหน ตีไปไหน ตีเหรอ ตีเหรอ ตี ตี
ตามลงยากอยู่โอ้โหเหนื่อยเลยเนี่ย
จะรู้ผลก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน็อกนะครับ
เอ้ย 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 โอ้ย เอา เดี๋ยว มันเล็งเหรอ เอ้ยแบบว่า อี เอ้ย โอ้ย เอ้ย เป็นไง ยอมแพ้
ยอมไหม
พี่ยอมไหม
ไม่ยอม
ยอม โอ้โหเหนื่อยเลยวะ
กรรมการครับขอเชิญด้านบนเวทีหนะครับผม
เอาการ นับเลยมานับเลย ได้เดี๋ยว
มาชูมือสองคนว่าคุณจะให้ใครผู้ชนะนะครับ
เฮ้เอาเดี๋ยว
ก็เฮียแล้ว
นะครับ
ตัดสินครับ
เอาละครับนี่คือการตัดสินนะครับระหว่างศึกครั้งยิ่งใหญ่นะครับโอ้โหคุณปอนมีความมั่นใจเสียเหลือเกิน เอาครับผม
เดี๋ยว
คุณแอนดิวนะครับจะทำการตัดสินณบัดนี้ผู้ชนะได้แก่
เสียวอ่ะ
Kawaii San ชนะครับผมใจเย็นใจเย็นกรรมการเลย ครับ
จบไปแล้วนะครับคู่ของเรา ต่อไปมีคู่เด็ดกว่านี้นะครับ
ใช่
โอเคสวัสดีครับตอนนี้ หลังจากที่ผมได้ขึ้นสังเวียนมาประมาณ10 ปีหลังจากที่ชกแล้วแพ้เข็มขัดในวันนั้น วันนี้ผมมาเป็นกรรมการครับ ผมได้ไปร่ำเรียนวิชามาจากจงชุน แล้วเราจะมาสัมภาษณ์นักมวยฝั่งขาวและฝั่งดำกันครับสำหรับฝั่งดำนะครับนี่ครับ ครูเมฆ เสกสรร
ชก
สิทธิ์อะไรครับ
สิทธิ์เลยครับ
สิทธิ์สายหน้า
ครูเมฆสิทธิ์สายหน้า
สิทธิ์สายหน้าโอ้ครูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ ครูเมฆนะครับ เฮ้ย เฮ้ยว้าวว่ะว้าวว่ะไหนไหนลองดิ
เป็น
อันนี้กระบาลย่อน้ำขอ
ดูท่าไม่สนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา ทำไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้
อ๋อเรียกว่าคนละสำนักครับคนละสำนักฝั่งใต้ต่อไปนะครับ นักมวยจากค่ายมังกรขาว มะพร้าวเข็มไปครับนี่ครับ
เขากำลังซ้อมอยู่นะครับ
แนะนำตัวเลยครับ
เพื่อรับ
นักมวยฝ่ายขาว
น็อตมังกรบินครับผม
ได้มังกร
น้ำมังกรบิน
สิทธิ์อะไรครับ ปอน้ำยา
เอ้ย
สิทธิ์หลวงพ่อคูณ
สิทธิ์บึงการ
เอ้ย สิไร
เข้ามุมครับเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม
เอานะ
แล้วเดี๋ยวเราไป พักชมโฆษณาแป๊บนึงครับ
ตึง ครับยามังสนับสนุนโดยยามังกรดำ หน้าขาวเพราะอะไร
หน้าขาวว่าสบู่เอ็กไว้ครับผม
สบู่เอ็กไวนะครับอันนี้ได้ยินข่าวว่ายายปวดหลังปวดเอวเนี่ย <laughs>
อ๋อ
ทำยังไงทำยังไง
ยายปวดหลังปวดเอวนะครับอย่าลืมนะครับซื้อยาแก้ปวดร้านยา
เอาไป
ซื้อยามังกรขาว
มังกรดำนะครับ
มังกรขาวนะครับ
อันนี้ได้ยินว่าแม่เป็นเบาหวาน
ใช่ครับผม
เออ
ซื้อนะครับยา มังกรดำยาลดเบาหวาน
ไม่ใช่ยาลดเบาหวาน
ยาลดเบาหวานตามังกรดำ
ไปสั่งแล้วครับ
ช่วยลด น้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอล
โอเคครับเราก็จบกันแค่นี้ครับบ๊ายบาย
แล้วก็
เราอยาก
ฝากไปถึงคนขายนะครับ แล้วยานี่ช่วยลดราคาด้วยครับ
คนขายชื่ออะไรครับ
คนขายชื่อ1 2ไป
เอ้ย
น็อตมังกรขาวอายุไปเยอะ
เนี่ยแอนดิวโหดว่ะแอนดิวโหดว่ะ เตะได้เตะได้นะเตะได้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เจียโคตรโหด เอ้ย มาแล้วมาแล้ว มังกรมังกรขาวมังกรขาวเอ้ยมังกรขาว เอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้น็อตไม่เหลือครับ คุณเมย์ว่าไงครับคุณเมย์ว่าไงครับ
เอ้ยกูเมฆโดนแล้ว
มังกรอะไรครับมังกรขาว
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
โอ้ยกตีนะครับ
ทีมเข้าไป
ยกตีนขู่นะครับยกขู่ครับ
เอ้ย เอ้ย เฮ้ยคนนี้เดือดว่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครจะยอมแพ้ก่อนอ่ะ
โอ้มีจิ๊บๆแล้วไล่แมงวันครับไล่แมงวันอยู่
เฮ้ยตามออกอาการแล้วตามออกอาการแล้วตาม
ไอ้เหี้ยตามกูมาเนี่ย
กูติดตามตากล้องดิวิ่งสัตว์
มึงอย่างนี้ โอ้
ต่างฝ่ายต่างเหนื่อยครับโอ้ย ถ้าตั๊กแตนทอดแล้วครับ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างทั้งสองต่างเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ
ไอดิวต่อยอย่างนี้
เอ้ย เอ้ย
ไอดิวต่อยอย่างนี้ไปครับมีความสุขมากในการต่อยของเขานะครับ
เอ้ย เอ้ย
โอ้ค่าเต็ม
รับไว้ละนี่นี่นี่เอ้ย5 เต็ม 10ครับแต่ไม่โดนเลย
อย่างนี้ครับน็อตคอมือล็อกคอมือว่าไงน็อตไอดิวว่าไงไอดิวว่าไงไอดิวเอาไอดิวต่อไปไอดิวต่อไปน็อตไปเอาน็อตไปโอ้โหน็อตไปไอดิวโอ้โหไอดิวต่อยดูดิ
คุณมั่นกรรมการว่ะ
กรรมการนี่มาทุกเมื่อเลยนะ
การไม่เหนื่อยก็ได้
เป็นไงเป็นไงพักสัก30 วิก่อน
เอามาครับคุณรีบเบรกครับคุณรีบเบรกเข้ามุมครับ
น้ำปอน
โอเคครับวันนี้ผมจะมาส่งมอบเข็มขัดเมื่อแชมป์โลกปี 2010 ที่ผมได้ขึ้นต่อยกับคุณคาวีนะครับ
ปรากฏว่า
ซึ่งเกมนั้นคุณคาวีได้ทำการยัดตังกรรมการและเขาโดนจับได้ในภายหลังนะครับ ผมก็เลยได้เข็มขัดนี้มา วันนั้นผมต่อยเขาประสิบอะ
ใส่เข็มขัดกับบันทึกทาง
แม่ง ชนะเฉย อ๋อมันเป็นมุกโอเคครับวันนี้เราจะมาตัดสินนะครับ ระหว่างน็อตสิทธิ์หลวงปู่คูณแม่นบอ
ใช่ครับผม
แล้วก็แอนดิวนะครับสิทธิ์
ใส่หน้า
ใส่หน้า
สิทธิ์สานะนะครับ ก็คือ กรรมการคุณว่าไงครับคุณว่าไง อ๋อคุณว่าไงครับ
นึกว่าถามกู
ตอนนี้เราได้คะแนนแล้วนะครับ
ใครยอมแพ้ใครยอมแพ้
ถามความมั่นใจในการชนะคุณนะครับ
ถามคุณแอนดิวก่อนเลยครับ
คุณเอ็นดูเท่าไหร่ครับ
มั่นใจเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยครับ
100 คูณ 10ครับผม
100 คูณ 10นะครับแล้วผู้ชนะก็คือ ตึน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 เอายังเสียงดนตรีครับเสียงดนตรีนะตอนนี้ผู้ชนะก็คือ
เดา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 
คุณเดนนี่
เย้ โอ้ยนี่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 
ครับโลก2010
เฮ้ยมันต้องจูบกันแล้วมันต้องจูบกันแล้ว
คุณมาครับ
เป็นไงครับกับชัยชนะ
คุณเป็นของสมน้ำหน้าคุณ
ขอสมน้ำหน้า
ไปครับ
ปัน แอนดิวปิดคลิปดิ
ไอดิวครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ ทุกคนสนุกไหม
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหมครับ
โอ้
ถามทุกคนหรือถามเรา
ถามเรา เหนื่อยแล้วเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหม
ที่คุณต้องมาดูพวกเรา
ปิดคลิปฝากไอจีฝากซีรีส์เรา
ฝากซีรีส์อ้อมกอดบ้านเกิดนะครับผม
on air ทุกอาทิตย์
on air ทุกวันศุกร์เวลา
6 โมง
ครับผม
เช้า
ทางช่อง
ทางช่องไทยแบนด์ ไทยแบนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม
ทางช่องไทยแบนด์นะครับเอาฝากไอจีหน่อยเร็วทุกคน
นี่ครับไอจีผมจะขึ้นตรงนี้เลยครับ
นี่มาถามกันเลย
ทุกคนเลย
ขึ้นทุกคน
เอาขึ้นด้วยปิ้งนี่นะครับ
แล้วก็ฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับชื่อปอน GG POND แล้วก็ GG ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวคลิปจะตามมาทีหลัง
<laughs> คลิปวันมี
ตอนนี้ฝากไปก่อนนะครับ
โอเคครับถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรร่วมกันนะครับก็
คอมเมนต์
คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับอยากให้ไป บุกบ้านปอน ได้หมดนะครับก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับช่อง Kawaii San ครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปต่อมา
มา